Sylphy ที่ทุกคนรอคอยเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เซลฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองมาแล้วค่ะ คันนี้นะคะฝนลงเรียวไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ วันนี้เก็บงานเสร็จแล้วเลยรีบเอามาทำคลิปให้ลูกค้าก่อนค่ะ คันนี้นะคะเป็น NISSAN SYLPHY ค่ะ หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสาม สีขาวค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าให้ความสนใจตลอดนะคะ ในช่อง YouTube ฝนนะคะ ลูกค้าใส่แม็กห้าก้านมาค่ะ ยางเป็น Bridgestone นะคะ ฝนไม่แน่ใจว่าปี ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าลองเข้ามาดูรถก่อนได้ค่ะ มีเก็บสีมาบ้างนะคะ คันนี้แล้วก็ตรงนี้มีแตกนะคะกำลังหาอยู่ว่ามีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ สภาพโดยรวมโอเคค่ะ สีโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวฝนพาเข้าไปดูด้านในค่ะจริงๆมีไม่กี่รุ่นนะคะ ที่จะได้ราคา ราคาประมาณนี้ได้ออปชั่นขนาดนี้ได้เครื่องแบบนี้ได้สภาพรถประมาณนี้จริงๆมีไม่กี่รุ่นนะคะอ่ะสำหรับ Sylphy นะคะ พูดถึงความครบครันเขาครบอยู่แล้วเนาะกุญแจรีโมทแบบนี้ค่ะสองดอกครบนะคะ แล้วก็ปุ่มกงปุ่มกดอะไรพวกนี้ฝนว่าเขาไฮเทคอยู่นะสำหรับรถปี สิบสาม และราคาประมาณนี้ได้ออปชั่นขนาดนี้โอเคเลยนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยใช้งานได้ปกติค่ะ อันนี้ฝนลืมถ่ายเลขไมล์มาฝนแปะเป็นรูปให้นะคะ ไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันค่ะ ตัววิทยุใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เป็นออโต้นะคะ เป็นแอร์ออโต้ แอร์เย็นค่ะ และเป็น push start นะคะสำหรับ Nissan Sylphy เหมือนที่ฝนบอกเลยรถราคาประมาณนี้มันหาออปชั่นเต็มๆแบบนี้ยากเนาะ เป็นคอนโซลลายไม้ค่ะ เกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ตอนฝนขาย หนึ่งจุดหก จะไม่มีกล้องหลังแบบนี้ พอเป็น หนึ่งจุดแปด นะ เราเข้าเกียร์แล้วมีกล้องหลังแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ไฟเปิดได้ปกติค่ะ กล้อง เออ ช่องเก็บแว่นนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีสะดุดไม่มีอะไรนะคะ อ่ะ ฝนลองให้แล้วนะ สภาพโดยรวมโอเคเลยค่ะ สำหรับ Nissan Sylphy คันนี้ค่ะ คันนี้ฝนบอกราคากลางคลิปเลยดีกว่า ฝนใจร้อนมากนะ ฝนเคยขาย Sylphy หนึ่งจุดหก ปี สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบเอ็ด เนาะ ไปประมาณ เอ่อ แสนเก้าเนาะ แต่คันนี้นะคะ ฝนให้ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับลูกค้าฝนนะคะ พิเศษขึ้นมาหน่อยค่ะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สอง ปี หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลไปเลยค่ะ เบาะโอเคค่ะ เบาะฝนมีเก็บงานมานะคะ ฝนบอกก่อนเนาะ ฝนมีเก็บงานมา เพราะว่าเบาะมันขาดมานะคะ ตัวเบาะเนาะ ฝนหุ้มใหม่ให้นะคะ เพดานสะอาดค่ะ เพดานสะอาด แล้วก็แอร์หลังนะคะ เนี่ย เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ลดราคา ราคาประมาณเนี้ย ราคา สองแสน เนี่ย บางรุ่นไม่มีนะ ไม่มีแอร์หลังให้นะคะ แต่คันนี้มีแอร์หลังนะคะ สำหรับ Nissan Sylphy เบาะสะอาดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตรงที่พักแขนเนี่ย โอเคเลยนะคะ เอ่อ ออปชั่นเขาครบนะ สำหรับรถได้ปีไม่ไม่ต่ำมาก แล้วก็ราคาถูกมากนะคะ สำหรับ
ซิลฟี่ที่ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ฝนพาไปดูด้านหลังค่ะ ตรงที่เปิดด้านหลังเก๋มากนะคะ เป็นอย่างเงี้ย โตโยต้ายังดึงอยู่เลยเนาะ เป็น เป็นที่เปิดแบบนี้นะคะ ฝนพายางอะไหล่อยู่ครบค่ะ นี่ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ ข้างหลังเก็บของได้เยอะมากนะคะ กว้างมาก ใครหา NISSAN SYLPHY อยู่มาแล้วนะคะ มาแล้วเนาะ เข้ามาดูรถก่อนได้เลยค่ะ ที่เซลล์ฝนนะคะ รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ ฝนเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ ใครหยุดงานก็คือเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ใครจะเข้ามาเนี่ย โทรหาฝนก่อนนะคะ โทร โทรสอบถามก่อนเนาะ เดี๋ยวฝนให้เด็กเตรียมรถไว้ให้นะคะ ก็จะได้เออมาดูมาทดลองขับนะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะสำหรับ NISSAN SYLPHY คันนี้ ยังไงหา NISSAN SYLPHY คันนี้อยู่รีบเลยนะคะ คันที่แล้วไปไวมาก คันนี้ก็น่าจะไวเหมือนกันค่ะ